นะคะ โอเคนะ มันก็จีบได้ด้วยนะคะ เราแต่งงานกันแล้วนะคะทุกคน มีหัวใจด้วย โอเคนะ เราจะให้เขาอยู่นี่ เราก็จะ เราสามารถหาแฟนใหม่ได้ นี่แฟนชู้ เรา เราเป็นแฟนกับตำรวจได้นะคะ
อันนี้คนเจ้าชู้นะคะ คนเจ้าชู้มาก
เราสามารถเปลี่ยนโฉมหน้าเขาได้ค่ะ
เขาอยากจะทำอะไรเรามาก
โอเคนะทุกคน นี่
อุ้ยฉันอยากแต่งงานกับคุณมากเลยค่ะ
โอเคนะ เราก็มีอันนั้นอยู่แล้ว เราก็สามารถให้เขาใส่แมสได้
โอ้หมา
ถือโทรศัพท์ได้นะคะ
ลง
ให้เขาถือกระเป๋านี้ โอเคเราจะ เราจะแวบไปตรงนี้ ที่แต่งงานตรงนี้นะคะ นี่ แวบไป
ใกล้จะค่ำแล้ว
เราสามารถคุยกับเขาได้อีกหลายชั่วโมงกว่าจะค่ำ แล้วเราค่อยกลับไปหาเมียเมียเก่านะ แต่เขาไม่รับดอกไม้นะครับ เฮ้ย แล้วกดผิดเมื่อกี้นี้ ทุกคนห้ามกดไถ่ตังเด็ดขาดนะ นี่ห้ามกดตัวนี้นี่ อย่ากดเด็ดขาด ไม่งั้น ไม่งั้นเลยค่ะทุกคน ให้ไปหลายดอกแล้วเขาก็ไม่ยอมรับตังค์สักทีเลยอะ ถ้าเกิดดอกสุดท้ายไม่ได้เราก็ไม่ได้เหมือนกันนะ คนนั้นเขาแก่กว่าเราละ แต่เป็นเด็กผู้หญิงผมสั้นเขาไม่แก่นะ เป็นตัวเราค่ะ เนาะ I love you แล้วก็ให้ดอกไม้เขาไปอีกดอก เขาตกรักเราขึ้นมาแล้วครับทุกคน เราสามารถจูบได้ด้วย นี่ เรากลับบ้าน ถ้าเกิดทุกคนจะกลับบ้านทุกคนก็จะมากลับตรงนี้นะครับ นะคะ นี่ เรามีแฟนหลาย อ้าวทุกคน ทำไมเราลากแฟนแบบนี้ เรามีแฟนสองคนแล้วครับทุกคน ทุกคนก็ต้องดูตรงนี้นะ มันจะได้มีเห็นเนาะ พาเขาเข้าบ้านกัน เราจะสะสมแฟนตรงนี้แล้วนะคะ แฟนมีสองคน คนหนึ่งเป็นตำรวจ คนหนึ่งไม่ คนหนึ่งก็เป็นเด็กเรียนนะคะ แต่คนนี้เราจีบไม่ได้คนที่นั่งอยู่เนี่ย เนาะ ไปหา หา แล้วก็จีบผู้ชายได้นะ เราจะไปจีบพนักงานนะคะ พนักงานเนาะ ไปดูว่าจะจีบหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะแวะไปหาไปซื้อนั้นก่อน เราจะแวะไปซื้อดอกไม้สามพวงนะคะ เราจับมือเขา แล้วก็แวะไปที่เดิมตรงนี้ ไป ให้เขารออยู่นี่ เราก็จะแวะไปตรงไหน น่าจะตรงนี้ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ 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 ทุกคนอย่ากดนะ ตรงนี้ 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 นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ก็จะมาร้านเค้ก พอร้านเค้กเราก็เห็น นี่เราก็บินไปตรงนี้นะคะ บินไปเลย เราซื้อได้ดอกเดียวอ่ะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปหาตังก็ได้นะทุกคน แล้วก็แวะไปที่เดิม ตรงนี้ แวะไป แล้วก็พูดรักเขาดีๆเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะ แต่ว่า อย่าไปกดตรงนี้นะคะทุกคน ฉันบอก เราบอกแล้ว เป็น เขาเรียกว่าไถ่เงินเนาะ ลองให้ดู ทุกคนเขาไม่ตอบรับเราเป็นเพื่อนเป็นแฟนเลยอะ เราต้องไปซื้ออีกดอกหนึ่งอะทุกคน ทำไงดี เดี๋ยวให้เขาอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวไม่งั้นก็พาไปบ้านเลยเนาะ ไปบ้านก็ยุ่งยากอีก เดี๋ยวเราจะแวะไปร้าน ร้านอะไรอะ ร้าน เราสามารถแบบว่า
ไปหาร้านเค้กเถอะนะว่า
เราสามารถนี่ เราเราสามารถมาอันนั้นเงินตรงนี้ได้เลย เนาะ แล้วก็ต้องปิดเน็ตก่อนอย่างแรก พอปิดเน็ตแล้วก็ไป ทำงานแล้วก็กดตัวนี้ แล้วกดโอเคกดตัวนี้นะคะ จะได้ทีละสองร้อยเนาะ ก็สรุปมันก็เป็นช่วยเขาทำงานเนาะ เงินเดือนวันละสองร้อยค่ะทุกคนน้อยมากเลย วันนี้เราจะสี่ให้ได้สี่คนเลย
ไม่ใช่ใช่
นะ
หาหา
อันนี้เราได้สามคนแล้วค่ะ เอาอีกค่ะทุกคน โอเค แวบไปที่เดิมค่ะทุกคน
แต่ไม่เสร็จ
ตรงนี้ ไปซื้ออีกสองดอกนะคะ ไปซื้ออีก หนึ่งเอ้ยสามดอกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อย ตังเหลือหนึ่งพันบาทเอ้ยหนึ่งพันสองร้อยสามเก้านะแล้วก็แวบไปที่แต่งงาน ให้ดอกไม้เขาเขายังไม่ตอบรับเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดเขายังไม่ตอบรับ เธอก็ให้ไปอีกไม้หนึ่ง
ดอกไม้
นี่เขาตอบรับแล้วทุกคนดูดูดู I love คุณ love คุณเนี่ยเนี่ยเราสามารถจีบได้แล้ว เราได้สามคนแล้วอะ
สีเหลืองใช่เหรอ
สามอยู่เลย
ใช่ใช่
แวบกลับบ้านนะคะทุกคน ฟิงเอาไม่ใช่บ้านนี่ นี่ อยู่ตรงนี้ก่อนละกันให้เขาอยู่นอกบ้านก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหา ไปหา ใครดีอะ ไปหา เดี๋ยวเราไปทำงานก่อนแป๊บนึงดูดิ ตังเหลือหนึ่งพันบาทเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อดอกไม้ เนาะ เราสามารถซื้อยาแบบว่าให้สาวจีบเราได้แต่ไม่กี่วัน ก็เลิก แบบว่ามันไม่อยู่อ่ะทุกคน อ้าวเราจะให้ดอกไม้ผู้ชายได้อย่างไร ฮะ โอเคทุกคน ปั๊มไปเยอะๆเลยนะ
หืม
ปั๊มปั๊มเงินปั๊มเงินปั๊ม โอเค
ช่วยเขาทำงานเยอะๆแหละ
เงินเดือนทีละสองร้อยทุกคน โอเคได้ห้าพันบาทละ เดี๋ยวไปหาสาวก่อนเนาะ สาวพยาบาลก็ได้นะทุกคน ไป let's go สาวพยาบาล เรามีแฟนสามคนแล้วเนาะ เราดูตรงนี้เลย เราจะหาแฟนเยอะๆเลยนะ เราสามารถแต่งงานกับอันนั้นได้เลย คุณหมอ ผู้ชายอะ แต่งได้นะครับ แต่งได้นะคะ นี่ ถ้าเกิดเราชอบคนนี้ เราก็กดบอกรักเข้าไป มันยังไม่มีเราก็ อุ้ยจะให้ดอกไม้ วัน เดี๋ยวเราจะ อุ้ยกดผิดอีกแล้วทุกคน เราก็จะแวบ ไปซื้อดอกไม้หนึ่งดอกนะคะ ถ้าเกิดมันยังไม่มีให้นะ ให้ไปหนึ่งดอก เขายังไม่ตอบรับเลย ไปซื้อ ไปซื้อเลยค่ะ ไปซื้อเลย ทุกคน ถ้าทุกคนเห็นแบบนี้เนาะ เนี่ย แบบเนี้ย นี่ บ้านแบบเนี้ย อย่าเข้าไปนะ ทหารเขายิงตายเลยนะ ถ้าเกิดไปทำบ้านเขาพัง จริงครับ จริงนะ จริง ไม่ได้ปุดจ้าฉันพูดจริง แล้วก็แวะไปอันไหนล่ะโรงพยาบาล ไม่เป็นไร
บินไปก็ได้นะคะ
บินไปก็ได้ค่ะ เหลือแค่คนเดียวเราต้องบอกรักเขาให้ได้พยาบาล ผมชอบคุณ เราชอบดูพี่ปอนมากเลย พี่ปอน พี่ปอนทำ เอฟ ซี ทุกเรื่องเลย โอเคเขาตอบรับเราเป็นแฟนแล้วนะ นี่เราสามารถจูบได้อีกคน แล้วก็จะพาเขา อุ๊ย ขอโทษด้วย แล้วก็จะพาอุ้มเขาไปบ้านนะ ใกล้ๆเองเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีเวลาว่างเราก็จะทำอันนั้นเนาะ หนังสั้น เอฟ ซี ไป เราจะพาเขาเข้าไปในบ้าน เรามีแฟนเยอะแล้วอะ นอนยังไงดีอะ อู้ เราสามารถเดินแบบนี้เขาก็จะวิ่งมาหาเราได้แล้ว ผมเราชอบแฟนพยาบาลมากเลย ผู้หญิงสามารถมีแฟนหลายคนได้นะ วันนี้เราจะจูบเป็นทีละคนก่อนเนาะ แฟนที่แต่งงานคนแรกก็จีบทีหลังเนาะ ว้า คนสุดท้ายผมจะจีบหลายทีเลยครับผม โอเค <laughs> โอเค มีสี่คน ใครจะนอนมานอนเลย เอ้า ทำไมตำรวจไม่มาหาเราล่ะ โอ้ยขอโทษครับ มาดูทุกคน เนี่ยคนนี้จีบไม่ได้คนที่เดินอ่ะ ไปใครจะได้มานอนกับผมคนแรก ใครเอ่ย อ้าว อ่าโอเค เรื่องนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอ้า ทุกคน พยาบาลไม่ได้นอนนะทำไงดีอ่ะ คลิป เดี๋ยววันนี้ผมจะนอนกอดคุณพยาบาลเอง ว้า เออหือแยกอีกแล้ว อุ๊ย แล้วนั้นน่ะอายุน่าจะเป็นอีกห้องหนึ่งเนาะ โอเค บ๊ายบาย